ในสมัยพุทธกาล มีพระราชกุมารหนุ่มพระองค์หนึ่งนามว่าอชิตะ อชิตะราชกุมารเป็นโอรสของพระเจ้าอชาตศัตรูกับพระนางกาญจนาเทวี พระราชาผู้ครองเมืองราชคฤห์ อยู่มาวันหนึ่งอชิตะราชกุมารได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แลเห็นพุทธลักษณะอันงดงามมีพระรัศมีผุดผ่องใสชื่นตาชื่นใจก็บังเกิดความปิติศรัทธาเป็นล้นพ้น อชิตะราชกุมารเกิดกุศลจิตขึ้นมาในบัดดล รำพึงว่า โอ๋หนอพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ ทรงมากมีด้วยพระปุญญาธิการทรงเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะคือมีความรู้มีความประพฤติอันประเสริฐเป็นแบบอย่างทรงเสด็จไปแล้วด้วยดีไปที่ใดก็ยังประโยชน์ใหญ่ให้บังเกิดขึ้นณที่แห่งนั้นทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลกทรงเป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกหาผู้ใดเปรียบมิได้ ทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเป็นผู้ตื่นทรงเป็นผู้แจกจ่ายธรรมอันประเสริฐแก่สัตว์โลก อชิตะราชกุมารเฝ้ารำพึงอยู่เช่นนี้แล้วตั้งใจฟังธรรมจากพระพุทธองค์ด้วยความเคารพ ครั้นเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์จบลงแล้วก็ยิ่งบังเกิดความปีติศรัทธาจนเต็มดวงใจ ตั้งความปรารถนาอยู่ภายในว่า เราปรารถนาอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเช่นนี้บ้างเราอยากเป็นพระพุทธเจ้า เราอยากเป็นพระพุทธเจ้าครุ่นคิดอยู่เช่นนี้ด้วยปุญญาบารมีแต่ปางก่อนที่เคยได้ปรารถนาพระโพธิญาณมาก่อนแล้วยาวนานในอดีตชาติ อชิตะราชกุมารดำริรู้ว่า หนทางซึ่งเป็นแนวดำเนินไปสู่จุดหมายคือพระโพธิญาณนั้นจะต้องบำเพ็ญบารมีธรรมสิบประการคือ หนึ่ง ทานบารมี สอง ศีลบารมี สาม เนกขัมมะบารมี สี่ ปัญญาบารมี ห้า วิริยะบารมี หก ขันติบารมี เจ็ด สัจจะบารมี แปด อธิฐานบารมี เก้า เมตตาบารมี และสิบ อุเบกขาบารมี แต่บารมีทั้งสิบประการนี้จะบำเพ็ญได้อย่างครบถ้วนก็จะต้องออกบวชเท่านั้น หากยังเป็นฆราวาสผู้ครองเรือนอยู่ก็มิอาจจะทำให้บารมีสมบูรณ์ได้ เราจะออกบวช เราจะออกบวช แล้วสร้างสมบารมีตามรอยพระยุคลบาทแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ อชิตะราชกุมารตัดสินใจดังนั้นแล้วก็รีบเดินทางกลับเข้าสู่พระราชวัง แล้วกราบบังคมทูลลาพระราชบิดาและพระราชมารดาขอออกบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาในสำนักของพระพุทธองค์ซึ่งพระราชบิดาและพระราชมารดาก็ทรงอนุญาตและทรงอนุโมทนา อชิตะราชกุมารเมื่อบวชแล้วก็เปลี่ยนเพศเป็นพระภิกษุได้ชื่อว่าพระอชิตะภิกษุเป็นพระภิกษุหนุ่มน้อยผู้บวชใหม่เป็นพระนวกะนั่งอยู่ปลายแถวแห่งพระทั้งปวง ในกาลครั้งนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมีซึ่งมีศักดิ์เป็นพระน้านางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยเป็นแม่นมบำรุงเลี้ยงดูพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมาตั้งแต่ทรงประสูติได้เพียงเจ็ดวันหลังจากที่พระพุทธมารดาคือพระนางสิริมหามายาได้สิ้นพระชนจากไปพระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงรักใคร่เจ้าชายสิทธัตถะประดุจดังบุตรในอุทร ครั้นการต่อมาหลังจากเจ้าชายสิทธัตถะเติบโตและได้ออกบวชบรรลุธรรมอันวิเศษเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระน้านางมหาประชาบดีโคตมีก็ยิ่งบังเกิดความรักความศรัทธาพระนางตั้งใจว่าอยากจะถวายผ้าจีวรที่มีเนื้อผ้าที่ดีที่สุดให้แก่พระพุทธองค์ พระน้านางดำริด้วยศรัทธาแล้วก็ให้ช่างนำฝ้ายอย่างดีสีเหลืองทองเส้นใยละเอียดประณีตใส่ผ้าอบพานทองจัดหาช่างมาทอให้เป็นผ้าจีวรที่งดงามบริสุทธิ์จนสุดที่จะพรรณนา ทอเป็นผ้าจีวรจำนวนสองผืนเมื่อทอสำเร็จแล้วก็น้อมนำผ้าจีวรอันประณีตวิเศษสุดทั้งคู่นั้นเดินทางเข้าไปขอเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระวิหารนิโครธาราม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบว่าพระนานางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยหมู่บริวารเสด็จมาก็ประชุมสงฆ์โดยนิมนต์พระอรหันตสาวกแปดสิบรูปและพระอชิตะภิกษุบวชใหม่ขึ้นนั่งยังอาสนะเพื่อต้อนรับทันทีโดยมีพระพุทธองค์ทรงเป็นประธานประทับนั่งอยู่หัวแถว พระน้านางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยบริวารเสด็จคลานเข้าไปหมอบกราบนมัสการแล้วทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงพระเจริญหม่อมฉันมีจิตศรัทธาทอผ้าจีวรอันประเสริฐสุดนี้มาถวายแด่พระพุทธองค์ขอพระพุทธองค์ทรงพระกรุณารับผ้าใหม่เพื่อฉลองศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของหม่อมฉันด้วยเถิดครั้งนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณได้ทรงใช้เจโตปริยญาณอันล้ำเลิศสำรวจตรวจดูก็ทรงรับรู้ถึงเหตุผลอันจะเป็นบุญใหญ่แก่พระน้านางต่อไปในภายหน้าและจะเป็นการประกาศพระพุทธพยากรณ์ต่อหน่อเนื้อพระโพธิญาณให้แก่พระภิกษุโพธิสัตว์ผู้กำลังสร้างบารมีตามพุทธประเพณีให้โลกได้รับรู้ จึงทรงตรัสแก่พระน้านางขึ้นณที่นั้นว่า ดูก่อนพระน้านางผู้เคยมีพระคุณยิ่งต่ออาตมาภาพอาตมาภาพขออนุโมทนาต่อจิตอันเป็นกุศลศรัทธานี้ ขอให้พระน้านางจงถวายผ้าสองผืนนี้เป็นสังฆทานแก่หมู่สงฆ์เถิด อย่าได้ถวายเจาะจงแก่อาตมาภาพเพียงรูปเดียวเลย พระน้านางมหาประชาบดีโคตมีได้ฟังดังนั้นก็รีบกราบทูลแย้งขึ้นว่า พระองค์ผู้ทรงพระเจริญหม่อมฉันตั้งใจนำผ้านี้มาถวายแด่พระองค์โดยเฉพาะโปรดจงรับไว้เถิดจงรับไว้เถิดพระพุทธเจ้าข้า แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงรับตรัสบอกให้ถวายแก่สงฆ์อยู่เช่นเดิมทำให้พระน้านางมหาประชาบดีโคตมีเสียพระทัยมากได้วิงวอนอยู่ถึงสามครั้งสามหนแต่กระนั้นพระพุทธองค์ก็ไม่ทรงรับ พระนางมหาประชาบดีโคตมีไม่เข้าใจในความเป็นไปจึงทรงร้องไห้ด้วยความเสียพระทัยน้อยพระทัยพระนางหันไปทางพระอานนท์พุทธอุปถากขอร้องให้ท่านช่วยกราบทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงรับผ้าของพระนางทั้งสองผืนนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นว่าพระน้านางไม่เข้าใจในความปรารถนาดีของพระองค์จึงได้ทรงตรัสแก่พระนางให้ทราบถึงอานิสงส์แห่งการถวายผ้าเป็นสังฆทานว่า มีพลานิสงส์มากมายไพศาลยิ่งกว่าการมุ่งถวายเฉพาะพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวทรงตรัสบอกว่า แม้ให้ทานแก่สัตว์ร้อยครั้งก็สู้บุญจากการให้ทานแก่มนุษย์ผู้ไม่มีศีลเพียงครั้งเดียวไม่ได้ ให้ทานแก่มนุษย์ผู้ไม่มีศีลร้อยครั้งก็สู้บุญจากการให้ทานแก่มนุษย์ผู้มีศีลเพียงครั้งเดียวไม่ได้ ให้ทานแก่สมณเณรร้อยครั้ง ก็สู้บุญจากการให้ทานแก่พระภิกษุผู้ทรงศีลเพียงครั้งเดียวไม่ได้ ให้ทานแก่พระภิกษุผู้ทรงศีลร้อยครั้งก็สู้บุญจากการให้ทานแก่พระโสดาบันบุคคลเพียงครั้งเดียวไม่ได้ให้ทานแก่พระอรหันต์ร้อยครั้งก็สู้บุญจากการให้ทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเพียงครั้งเดียวไม่ได้ให้ทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งก็สู้บุญจากการให้ทานแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงครั้งเดียวไม่ได้และให้ทานแก่พระพุทธเจ้าร้อยครั้งก็สู้บุญจากการถวายสังฆทานแก่หมู่สงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเพียงครั้งเดียวไม่ได้ อานิสงส์แห่งการถวายสังฆทานนี้มีมากมายไพศาลดังที่แสดงมาแล้วนี้ พระน้านางมหาประชาบดีโคตมีครั้นพอได้รับฟังถึงเหตุผลดังนั้นก็เข้าใจทันทีมีจิตเอิบอิ่มยินดีปรีดาจึงน้อมนำผ้านั้นเลื่อนไปถวายให้แก่ท่านพระสารีบุตรซึ่งนั่งอยู่ต่อจากพระพุทธองค์ พระสารีบุตรก็รับรู้ด้วยอรหันตฤทธิ์ถึงพระพุทธประสงค์จึงนิ่งเสียไม่ยอมรับผ้านั้นพระน้านางจึงเลื่อนไปถวายแก่พระมหาโมคคัลลานะซึ่งนั่งอยู่ถัดไปแต่พระมหาโมคคัลลานะก็ไม่รับผ้าผืนนั้นอีก พระน้านางก็ไม่ละความพยายามถวายแด่พระอรหันต์รูปอื่นๆที่นั่งอยู่ถัดไป แต่ก็มิได้มีพระอรหันต์รูปใดรับผ้าสองผืนนั้นจากพระนางเลยล้วนนิ่งอยู่ทั้งสิ้น เพราะต่างรับรู้ถึงพระพุทธประสงค์ว่าต้องการจะให้พระรูปใดเป็นผู้รับผ้าผืนนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมีเลื่อนผ้าไปถวายพระจนหมดทั้งแถวไม่มีรูปใดรับเลยเหลือเพียงพระภิกษุหนุ่มบวชใหม่เพียงรูปเดียวคือพระอชิตะภิกษุพระน้านางเสียพระทัยนักเสียพระทัยว่า ทำไมหนอทำไมจึงเป็นเช่นนี้เราสู้อุตส่าห์นำมาด้วยจิตศรัทธาผ้านี้เป็นผ้าอย่างดีที่สุดแต่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกรูปกลับไม่รับประเคนเหลืออยู่เพียงพระภิกษุหนุ่มบวชใหม่ปลายแถวรูปเดียวเท่านั้นพระนางมหาประชาบดีจึงจำใจถวายผ้าสองผืนนั้นแก่พระบวชใหม่โดยกล่าวว่า ขอพระคุณเจ้าจงรับประเคนด้วยเถิด ทันใดนั้นพระอชิตะภิกษุผู้บวชใหม่เห็นพระนางมหาประชาบดีโคตมียื่นพานประเคนให้ก็ไม่รู้จะทำประการใดไม่อาจปฏิเสธจึงยื่นผ้าออกไปรับประเคนทันทีลำดับนั้นพระนางมหาประชาบดีบังเกิดความเสียพระทัยน้อยพระทัยขึ้นมาอย่างท่วมท้นสะอื้นไห้อย่างสุดกลั้นรำพึงอยู่ภายในพระทัยว่า โอ๋หนอ วาสนาของเรานี้น้อยนักสู้อุตส่าห์จัดผ้าอย่างดีมาถวายหวังจะได้บุญใหญ่แต่ก็กลับไม่ได้มีวาสนาน้อยได้เพียงถวายแก่พระภิกษุบวชใหม่รูปนี้เท่านั้น พระนางรู้สึกน้อยพระทัยอับอายบริวารที่ตามมาจึงทรงก้มหน้าน้ำตาไหลพรากพรากไม่กล้าสู้หน้าผู้ใด บัดนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำริรู้ถึงความรู้สึกของพระน้านางจึงได้ทรงตรัสขึ้นท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์แห่งนั้นว่า อานนท์เอ๋ยจงนำบาตรของเรามาที่นี่ พระอานนท์ได้รับพระดำรัสแล้วก็รีบนำบาตรเปล่าของพระพุทธเจ้ามาถวาย พระนางมหาประชาบดีโคตมีและบริวารก็แปลกใจว่า พระพุทธเจ้าจะทำอะไรหนอจึงพากันเหลือบแลมองดูด้วยความแปลกพระทัย พระพุทธเจ้าเมื่อได้บาตรมาแล้วก็ทรงยกบาตรใบนั้นขึ้น แล้วตั้งพระพุทธาธิษฐานขึ้นภายในพระทัยไม่มีผู้ใดได้ยินว่า บาตรของอาตมานี้เมื่อโยนขึ้นสู่นภาอากาศแล้วก็ขออย่าให้มีผู้ใดค้นหาพบ ยกเว้นพระภิกษุอชิตะผู้เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลบรมโพธิสัตว์ในการภายหน้าเพียงรูปเดียวเท่านั้น ทรงกระทำซึ่งพระพุทธาธิษฐานดังนั้นแล้วก็ทรงโยนบาตรใบนั้นขึ้นไป บาตรใบนั้นก็ลอยละลิ้วสูงขึ้นสูงขึ้นสู่ท้องฟ้านภาอากาศหายลับไปท่ามกลางสายตาของพระทุกรูปและของพระนางมหาประชาบดีโคตมีตลอดจนบริวารซึ่งอยู่ในสถานที่นั้นทั้งหมดทั้งปวง จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสประกาศขึ้นว่า ภิกษุทั้งหลายหากท่านใดมีความสามารถก็ขอให้จงไปตามเอาบาตรของอาตมาที่ลอยหายไปนั้นกลับคืนมาเถิด ครั้งนั้น พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาก็ทูลขึ้นว่า หม่อมฉันขออาสาไปตามหาบาตรเองพระพุทธเจ้าข้า แล้วพระสารีบุตรก็ใช้อรหันตฤทธิ์ของท่านเหาะลิ่วลิ่วขึ้นไปอย่างท้องฟ้าท่ามกลางสายตาที่ตื่นตะลึงของพระนางมหาประชาบดีและบริวารตลอดจนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ท่านพระสารีบุตรเหาะไปตามหาทั่วฟ้าแต่ก็ไม่พบจึงเหาะกลับลงมาทูลว่า ไม่พบพระเจ้าข้าหม่อมฉันหาทั่วฟ้าแล้วไม่พบเลยขอให้ท่านโมคคัลลานะซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เป็นเอตทัคคะทางด้านฌานฤทธิ์จงไปหาบ้างเถิด พระโมคคัลลานะได้ฟังดังนั้นก็ขอพระบรมพุทธานุญาตเหาะลิ่วๆขึ้นไปแสวงหาบาตรของพระพุทธองค์ที่หายไปจนทั่วฟ้าแต่ก็ไม่มี พระโมคคัลลานะเหาะออกไปจนพ้นเขตจักรวาลพ้นเขตชมพูทวีปไปทั่วดวงดาวน้อยใหญ่แต่ก็ไม่ผ่านพบเลยผลที่สุดก็ต้องเหาะกลับลงมากราบทูลเช่นกันว่า ไม่พบพระเจ้าข้าหม่อมฉันหาทั่วแล้วทั่วจักรวาลแล้วนอกจักรวาลก็แล้วก็ไม่พบเลยส่วนพระอรหันต์รูปอื่นๆซึ่งต่างก็มีฤทธิ์มากไปหาดูก็ไม่พบเช่นเดียวกันเป็นที่น่าประหลาดน่าอัศจรรย์และตื่นเต้นแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมทั้งบริวารทั้งปวงในที่สุดเมื่อไม่มีพระอรหันต์รูปใดในที่นั้นหาบาตรใบนั้นคืนมาได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงหันมาทางพระอชิตะภิกษุผู้บวชใหม่ซึ่งนั่งอยู่ปลายแถวทรงตรัสขึ้นว่า ดูก่อนอชิตะเธอจงแสดงความสามารถของเธอนำบาตรของเราตถาคตกลับคืนมาเถิด พระดำรัสของพระพุทธองค์สร้างความแปลกพระทัยให้กับพระนางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยเหล่าบริวารเป็นอันมาก ต่างคิดพิศวงในใจว่าแม้พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งปวงยังเหาะไปตามหาบาตรไม่พบเลย แล้วพระภิกษุหนุ่มน้อยผู้บวชใหม่รูปนี้จะหาพบได้อย่างไรเล่า อิทธิฤทธิฌานสมาบัติใดๆก็ยังไม่มีก็พากันต่างนิ่งเงียบไปตั้งใจคอยดูเหตุการณ์ บัดนั้นพระภิกษุหนุ่มอชิตะได้ยินพระดำรัสของพระพุทธเจ้าดำรัสสั่งให้หาบาตรพระภิกษุหนุ่มก็ฉุกคิดว่าคงจะมีพระประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นพุทธวิธีแน่นอนดังนั้นเราจะขอทำตามพระบัญชา ตามวาสนาบารมีของเรา ดำริดังนั้นแล้วก็ก้มกราบนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเดินก้มๆนอบน้อมออกไปยืนเบื้องหน้า แงนคอมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วตั้งจิตทำสัตยาธิฐานภายในใจของตนขึ้นว่า อาตมานามว่าพระอชิตะภิกษุบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา มุ่งสร้างบารมีสิบประการสู่พระโพธิญาณ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อช่วยเหลือนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสารเข้าสู่แดนพระนิพพานในอนาคตการ ประดุจดังพระบรมศาสดาพระมหาสมณโคดมจอมไตรของอาตมาพระองค์นี้ นับแต่บวชเข้ามาอาตมาได้พยายามรักษาศีลสร้างกุศลบารมีด้วยดีด้วยความมุ่งมั่นสู่พระโพธิญาณขออำนาจแห่งการกล่าวคำสัตย์นี้จงนำพาให้บาทของพระบรมศาสดาได้เลื่อนลอยกลับคืนมาสู่มือทั้งสองของอาตมาณบัดนี้ด้วยเถิดอธิษฐานดังนั้นแล้วอชิตะภิกษุหนุ่มก็ยื่นมือทั้งสองข้างออกไป แล้วฉับพลันทันใดก็บังเกิดปาฏิหาริย์บาตรซึ่งหายไปอย่างไร้ร่องรอยนั้นลอยลิ่วๆกลับลงมาแล้วค่อยๆบรรจงหยุดลงที่มือทั้งสองข้างของพระอชิตะซึ่งคอยรับอยู่ในทันที พระนางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยบริวารตลอดทั้งหมู่ชนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพากันอัศจรรย์ใจอย่างสุดประมาณพากันอุทานขึ้นว่า โอ๋หนอพระคุณเจ้าพระภิกษุหนุ่มบวชใหม่รูปนี้มีบุญญาบารมีมากมายจริงหนอน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ลำดับนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสพยากรณ์ขึ้นท่ามกลางหมู่สงฆ์และสาธุชนขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระอชิตะภิกษุหนุ่มผู้นี้เป็นผู้สร้างบารมีปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคหน้าแห่งภัทรกัปนี้ เธอผู้นี้จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระศรีอริยะเมตไตรจะได้ตรัสรู้ธรรมใต้ร่มไม้กากระทิงในเวลาอรุณสมัยแห่งวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกวิสาขะปูรณมี พระนางมหาประชาบดีได้ฟังดังนั้นก็ปลื้มปิติยิ่งนัก ความเสียพระทัยน้อยพระทัยสูญหายไปจนหมดสิ้นกลับกลายเป็นความศรัทธาปลื้มปิติยินดีที่รู้ว่าตนเองได้ถวายผ้าอันเลิศแล้วแก่พระโพธิสัตว์ศรีอริยะเมตไตรโดยมิได้คาดฝัน ทั้งนี้เป็นเพราะพระมหากรุณาของพระพุทธองค์โดยแท้ พระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นก้มลงกราบพระทศพลน้ำตาเอ่อไหลซาบซึ้งสุดจะพรรณนาแล้วทูลลากลับไปด้วยความปิติสุขใจยิ่งนัก ลำดับนั้นพระอชิตะหน่อเนื้อพุทธางกูล ได้น้อมนำผ้าใหม่ทั้งสองผืนเข้าไปกราบบังคมทูลต่อพระพุทธองค์ว่าจะขอนำผ้าสองผืนนี้นำไปกางเป็นเพดานเบื้องบนพระคันธกุฎีส่วนอีกผืนหนึ่งจะฉีกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเพื่อผูกเป็นม่านให้ย้อยลงมาที่มุมเพดานทั้งสี่ทิศเป็นพุทธบูชา พระบรมศาสดาทรงประทานพระบรมพุทธานุญาตพระอชิตะภิกษุจึงได้ขึงผ้าเพดานและผูกม่านภายในพระคันธกุฎีจนสำเร็จดังความประสงค์ สำเร็จแล้วก็ยืนเพ่งพินิจดูผลงานอันเป็นบุญใหญ่ของตนด้วยความปิติศรัทธาในการได้สร้างบุญญาบารมีคือปรารถนาจะบรรลุธรรมโพธิญาณในอนาคตการแห่งภัทรกัปเบื้องหน้าโน้น พระอชิตะภิกษุหนุ่มหลังจากที่ได้รับพุทธพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแล้ว ท่านก็ภาคเพียรปฏิบัติสร้างกุศลบารมีธรรมสิบประการด้วยความมุ่งมั่นตราบจนสิ้นอายุไขครั้นจุติจากชาติของพระอชิตะในสมัยพุทธกาลนั้นแล้วท่านก็ได้ไปปฏิสนธิเป็นเทพบุตรโพธิสัตว์อยู่ณสวงสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิจวบจนกระทั่งทุกวันนี้รอคอยหาโอกาสที่จะกลับคืนมาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วสร้างพระบารมีให้ไพบูลย์เพื่อเป็นพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน